รถมาม่วนใจ ท่องไปเที่ยวไปลำปาง เมืองเขลางท้องฟ้ากว้างรับแสงตะวัน นั่งรถมา ปล่อยใจไปกับความฝัน อรุณรุ่งเบิกบานสุขสรานไปกับเสียงเพลง
เริ่มเริ่ม
เอาเริ่มเลยหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
เริ่มเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ 7 มิถุนายน 2568 ท่านประธานชมรมผู้สูงอายุลำปางโรงพยาบาลลำปาง ดร.เจริญ ดิฉันนางวัฒนานุนิยม ประธานฝ่ายประชาสัมพันธ์ของชมรมผู้สูงอายุลำปางโรงพยาบาลลำปาง ได้มาเป็นผู้จัดรายการ สื่อความรู้สู่ผู้สูงวัย ซึ่งจัด ทุกวันเสาร์สัปดาห์ที่ 1 และเสาร์สัปดาห์ที่ 2 ของทุกเดือน ตั้งแต่เวลา 9:35 น.ถึง 10 น.ที่วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปาง คลื่น FM 97 MHz พร้อมไลฟ์สดทางสวท.ลำปางกรมประชาสัมพันธ์ ท่านจะได้รับชมรับฟังสื่อความรู้สู่ผู้สูงวัย จัดโดยสาขาสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดลำปาง และชมรมผู้สูงอายุลำปางโรงพยาบาลลำปาง ค่ะสำหรับรายการสื่อความรู้สู่ผู้สูงวัยในวันนี้ ท่านจะได้รับชมรับฟัง หัวข้อสุขภาวะกายและจิตเพื่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงวัยในเรื่อง เก๋าอย่างมีคุณค่า เปลี่ยนสูงวัยให้กลายเป็นทุนสังคม ซึ่งวันนี้รายการก็ได้รับเกียรติจาก ท่านดร.ขวัญนภาสุขสอนวิทยากร ร่วมแบ่งปันความรู้ในวันนี้นะคะขอเชิญท่านอาจารย์แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ดร.ขวัญนภาสุขรนะคะ เป็นผู้อำนวยการของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตศูนย์การศึกษาลำปางค่ะ
ค่ะ แล้ว ความรู้ที่อาจารย์จะได้ แนะนำในวันนี้อยากจะเรียนเชิญ สื่อ ต่อผู้ชมผู้ฟังดีไหมคะท่านประธานหรือว่าท่านประธานจะ
ครับผมครับก่อนอื่นก่อนจะเข้าสู่รายการเนี่ยผมก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ขวัญนภานะครับที่ได้
ค่ะ
กรุณารับมอบ รับเป็นที่ปรึกษาให้กับชมรมผู้สูงอายุลำปางโรงพยาบาลลำปางครับวันนี้ก็มาขอบคุณผ่านทาง
รายการ
รายการวันนี้นะครับก็ข้อที่หนึ่งที่ว่าคุณวัฒนาจะเรียนถามอาจารย์
ก็อยากให้อยากคืออยากเข้าใจว่าทำไมเราต้องมองผู้สูงอายุ เป็นทุนสังคมอย่างที่หัวข้ออาจารย์ว่าแทนที่จะมองเป็นแค่เพียงกลุ่ม พึ่งพิงอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์เรียนเชิญ
ค่ะก็คือจริงๆอาจารย์มีแนวคิดแบบในการให้ในการทำงานในเชิงคุณค่าอยู่แล้วค่ะคือมองว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีคุณค่าในตัวมันเองเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าใครได้เห็น อาจารย์ทำงานที่ผ่านมาเราจะใช้กระบวนการเชิงคุณค่าในการพัฒนาต่อยอดในทุกๆมิติ
อ่า
ของสังคมและที่สำคัญที่สุดก็คือทุนทางสังคมวัฒนธรรมที่มีอยู่ในพื้นที่เพราะนั้นทุกครั้งที่เราทำงานเราจะพูดถึงเรื่องของทุนทางสังคมวัฒนธรรมเนาะ
ครับ
แล้วก็ทุนหนึ่งที่อยู่ในนั้นและสำคัญมากก็คือทุนมนุษย์คือคน
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุนมนุษย์คือคนเนี่ยและที่สำคัญที่สุดก็คือ
อืม
ผู้สูงอายุ ซึ่งถามว่าพอเราพูดถึงผู้สูงอายุเราฟังปุ๊บเราจะถูกตีตาทันทีว่าผู้สูงอายุปุ๊บ ก็คือคนแก่คนเฒ่า <laughs> อันนี้คือสิ่งที่ว่าเราพูดกันแต่จริงๆแล้วถ้าเรามองอีกมุมนึงคำว่าผู้สูงอายุ
คนแก่ <laughs> คนแก่
มันคือการสั่งสมอะไรอีกมากมาย
อืม
ครับ
ที่อยู่ในตัวแต่ละท่านมีศักยภาพที่หลากหลายมีประสบการณ์มีมุมมองมีสิ่งที่ถูกสะสมมาเป็น 50-60 ปีนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะคะเพราะว่าถูกผ่านกระบวนการเรียนรู้มาเยอะแยะมากมายแต่วันหนึ่งพออายุ60ทุกคนบอกว่าเป็นผู้สูงวัย
ครับ ครับ
แล้วทุกคนก็หยุดบทบาททุกตัวเองทั้งหมดเลย แล้วบางคนรับได้บางคนรับไม่ได้บางคนไม่มีความรู้สึกเฮ้ยทำไมต้องเป็นแบบนั้น
ครับ
ก็เลยมองว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เพราะว่าคนเรามันยิ่งอายุมามันต้องยิ่งเก๋าเขาเรียกว่าเก๋าเกมเพราะ
ครับ
นั้นเห็นอะไรมันเห็นมาเยอะประสบการณ์เยอะอะไรเยอะและที่สำคัญที่สุดถ้าเราจะมองถึงว่า เราจะเปลี่ยนเราในฐานะคนที่พ้นถึงวัยเก่าที่เห็นคุณค่าตัวเองสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจารย์มองว่า พอเราเป็นคือคนคนหนึ่งคือประติมากรรมชิ้นหนึ่งเลย
ค่ะ
ที่เพราะนั้นการที่สั่งสมและระหว่างชีวิตที่ผ่านมาเขาเก็บเกี่ยวสิ่งสวยงามเขาใส่ตัวเองศักยภาพความพร้อมต่างๆเขาจะกลายเป็นประติมากรรมที่มีคุณค่าแล้วเป็นประติมากรรมชั้นเอก
ใช่เลยครับ
แล้วมาถึงจุดหนึ่งมันต้องถูกดูแลรักษาและแต่มันต้องเห็นได้มีคุณค่าด้วยไม่ใช่แค่เก็บ
ใช่ค่ะ เก็บเอาไว้
รักษา <laughs> เก็บรักษาแต่มันต้องให้คุณค่าเขาว่าแล้วไอเนี้ย
ไม่เอาเผยแผ่ออก
ครับ
เขาสามารถได้เป็นประโยชน์และสามารถสร้างคุณค่ามูลค่าอะไรให้สังคมบ้านเมืองได้เพราะนั้นอาจารย์เชื่อว่าอย่างเมื่อกี้คุยเนี่ยว่าอาจารย์ตอนนี้อาจารย์อายุ56อีก4ปีจะเกษียณแล้วถ้าคุณบอกว่าอาจารย์ขวัญ
ครับ
อีก4ปีเกษียณอาจารย์กลับไปอยู่บ้านนะ เพราะว่าเกษียณแล้วไง
ครับใช่
เอาแล้วที่ทำมาทั้งหมดมันหายไปไหน
ใช่
แล้วคุณค่าที่ทำมาหรือสิ่งที่เราทำเฮ้ยมันน่าจะไปเป็นบทเรียนให้คนอื่นได้ไหมถอดบทเรียนได้ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์เลยมองว่ามันเป็นสิ่งที่มันกำลังถูกเพราะเราใช้กระแสของการมองว่า
ครับใช่
อุ๊ยเราสังคมบ้านเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเราต้องเตรียมตัวพร้อมเพราะจะต้องดูแลต้องมีภาระรับผิดชอบอะไรเยอะแยะหมดแต่เราลืม
ครับ
อืม
ไปว่า เฮ้ย พอเข้าสู่ไอสังคมผู้สูงอายุเรามาวิเคราะห์กันไหมว่าจริงๆแล้วผู้สูงอายุเนี่ย60ขึ้นเนี่ยตอนนี้มีเท่าไหร่ มีเท่าไหร่แล้วคนเหล่านี้เขามีศักยภาพด้านไหนบ้าง
อ่า
แล้วเขาพร้อมที่จะไปดูแลเพราะมีเวลาบางคนเขามีกำลังมีเงินมีทองอยู่สบายแล้วมีกำลังแต่เขามีศักยภาพมีความรู้ที่จะเอาไปถ่ายทอดให้
ครับ
ถ่ายทอดได้ค่ะ
คนอื่น
ครับ
ยกตัวอย่างเนี่ยอย่างคนที่เกษียณต่างๆอย่างผู้ว่าเนี่ยผู้ว่าทุกจังหวัดเกษียณพอเกษียณปุ๊บ เอาแล้วเราเอาผู้ว่าไปไหน เราเอารองผู้ว่าไปไหนทั้งที่
ผู้ว่าอยู่บ้าน
วันที่มีงานหูท่านเก่งท่านมีความ
นั่นนะคะ
ใช่
รู้มากเอ๊ะ แล้วท่านไปไหนถามว่าท่านอยากทำงานไหมท่านยังอยากทำงาน
ยังอยากค่ะ
แต่พอเรามองว่าเกษียณปุ๊บเราก็จะลืมกันไปหมดพอเกษียณปุ๊บอำลากันไปหลังจากนั้นคนที่ไม่เกษียณก็ทำงานกันเอาเป็นเอาตายแล้วก็ลืมไปเลยว่าเอ้ยมันมีคนเนี้ยที่วันก่อนเนี่ยยังถามเขาเลยอ่ะ
อื
แล้วเขาก็มีความคิดที่แบบแหลมคมมาก
ม
ครับ
แต่พอวันนี้เกษียณไอ้ความคิดแหลมคมนั้น
เก็บไปเลย
เราลืมไป
เออนะอาจารย์ผม
อาจจะ
เก็บไว้เลย
เนี่ยครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยเนี่ยผมเห็นอาจารย์ให้หัวข้อมาวัยเก๋าเนี่ยเปลี่ยนสูงวัยให้กลายเป็นทุนสังคมเนี่ยผมยิ่งผมมาฟังตอนนี้นะ ก็อยากจะให้ทางบ้านนะครับได้รับชมรับฟังให้ ลองอินเข้าไปด้วยเพราะว่าเราน่าจะเอาเรื่องที่อาจารย์พูดเนี่ยกลับมาทำเพราะว่าในสังคมปัจจุบันนี้ผู้สูงอายุเราเยอะ
ใช่
และอย่างที่ว่าแบบ มีอะไรที่สะสมมาตั้งเป็น40-50 ปีแล้วอะ ควรจะได้นำออกมาสู่สังคมแล้วก็ให้
จริงๆอาจารย์ว่ามองแรกสิ่งแรกคือต้องปรับ mindset นะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ปรับ mindset ทุกคนนะ <laughs> ทุกคนก็คือปรับ mindset ของตัวผู้สูงอายุเองบอกไม่ใช่โอ๊ยแม่แก่แล้วไม่ทำอะไรไม่ได้ไงอาจารย์เนี่ยให้ถามมาตอนนี้ไม่เคยรู้สึกเลยว่าตัวเองแก่
ครับ
<laughs> มีความรู้สึกเพราะถามว่าอายุรู้สึกว่าตัวเอง พอนึกภาพตอนที่ตัวเองเรียนมหาวิทยาลัยทำกิจกรรมแล้ว
เหมือนเป็นอยู่ใหม่
ใช่
เราก็ยังมีความรู้สึกอย่างนั้นอ่ะบางทีวิ่งลงบันไดลืมไปเลยเฮ้ยตายแล้วฉัน56แล้วโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวก็กลัวลื่นล้มบางทีสามีเฮ้ยนี่อย่าวิ่งแต่เราเอ๊ะ
ๆนั่นนะคะ
หรือว่าจริงๆแล้วใจเราหรือกายเราไปก่อนอาจารย์ว่ามันต้องมานั่งดูตอนนี้อาจารย์ก็มีความรู้สึกเหมือนนั้นนะว่าตัวเองยังไม่ถึง56นะอย่างก็รู้สึกว่า25 อายุ15อยู่แล้วไอ้ตัวเนี้ยคืออาจารย์ได้จากใครรู้อาจารย์ศักดิ์รัตนชัยเนี่ย
โอ้ใช่
ครับ
ปราชญ์ของบ้านเราเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านพูดเลยว่า อาจารย์ขวัญผมเนี่ยนะรู้สึกว่าผมเนี่ยอายุ19อยู่ตลอดเวลาแล้วท่านก็อายุ70-80ท่านก็ยังขับรถมอเตอร์ไซค์ไปหาอาจารย์ที่มอแล้วจะท่านก็ไปสอนเนี่ยของสบายทำแบบนี้นะทำวันๆก็ท่านจะเดินไปเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟัง
ครับ
แต่ขณะที่มุมมองคนบางคนจะบอกเฮ้ยอาจารย์ศักดิ์แกคุยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคือมุมมองอ่ะมันต่างกันมาก
แบบเล่าสิ่งที่ประสบการณ์ของท่านเนี่ยนะ
ใช่ ซึ่งเพราะนั้นอ่ะเราก็ต้องรู้ว่าเนี่ย mindset แรกเลย mindset ของตัวเรา
ครับ
แต่พอเราอายุมากเราต้องไม่ยัดเยียดนะบางคนก็จะมีปัญหา
ไม่ไป
ครับ
ยัดเยียดแล้วทีนี้เขาก็จะหาว่าเราเป็นมนุษย์ป้าอีกมันคือมันมุมมันเยอะมากใน <laughs> มุมรายละเอียดมันเยอะมากมุมของเด็ก
ใช่ค่ะ
ก็จะต้องมี mindset เพราะว่าอาจารย์เคยไปวันนั้นมีชอบมากเลยไปทำอะไรนะ ไปงานกิจกรรมของเด็กๆแล้วเด็กๆกลุ่มบ้านสามขาเขาทำกิจกรรม เราถามแล้วก็เราไปคุยเขาหนูทำกิจกรรมเรื่องอะไรเขาบอกว่าหนูอะไปดูแล้วแก้ปัญหาเรื่อง น้องที่โรงเรียนอ่านหนังสือไม่ค่อยคล่อง
ครับ
อืม
แล้วถามแล้วหนูทำกิจกรรมไงหนูก็เลยทำกิจกรรมอยากให้น้องอ่านหนังสือคล่องก็สอนให้น้องเล่านิทานและให้น้องเอานิทานไปเล่าให้ ผู้สูงอายุฟัง
ฟัง
อันนี้ก็เราก็ทำนะแต่พอเราถามแล้วเราได้อะไรจากตัวนั้นเขาบอกว่าเฮ้ยหนูได้เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วผู้สูงอายุเขาไม่ได้น่ากลัวเราก็เข้าถึงได้แล้วก็สนุก
อืม
อืม
จริงๆมันมีเส้นบางๆอ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนปู่ย่าตายายอยู่ด้วยกันมันนั่งคุยกันอย่างนี้ได้แต่เด็กนี่บางครั้งเขาไม่ได้อยู่กับปู่ย่าตายายพอเขาเห็นผู้ใหญ่อ่ะไม่ใช่เขาไม่อยากเข้าใกล้แต่เขานึกว่าเป็นอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งที่
ครับ
<laughs> ฉันเข้าถึงไม่ได้เข้าถึงไม่ได้แล้วเขาก็เลยมีความรู้สึกว่า
กลัว จับต้องไม่ได้
แต่พอเขาไปทำกิจกรรมเนี่ย
ครับ
มันก็เลยเข้าถึงและอันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่อาจารย์มองว่าถ้าจะทำให้อยู่ด้วยกันได้มันต้องมีกิจกรรมนะ
ใช่
ครับ
ที่เขียนนะ
ค่ะ
ใช่
มันต้องมีกิจกรรมที่ให้ทุกส่วนนี้ได้เห็นได้เข้าใจ หรือบางทีอย่างแม่บางทีที่คุยอ่ะไม่ใช่เพราะอะไรแค่แม่เหงา
ค่ะ
ครับ
เหตุเกิดจากความเหงาเพราะนั้นอย่ารำคาญแม่เลย
อยากระบายอยาก
ครับครับ
<laughs>
อาจาร
<laughs>
อันเนี้ยมันก็มีหลายตัว
ย์ครับถ้า ครับถ้ามาถึงตรงนี้ตัวอย่างรูปธรรมที่ขับเคลื่อนผู้สูงอายุในวัยไอ้เนี่ย ไอ้ให้เป็นพลังเศรษฐกิจนี่ที่อาจารย์ทำวันนี้
พูดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยนะ
มีไหมเป็นรูปธรรม
เยอะมากเลยค่ะเพราะด้วยความที่อาจารย์บอกกระบวนการที่อาจารย์มาอาจารย์เห็นคือไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุเนาะทุกส่วนก็คือทุน
นั่นนะ
ครับ
ทางสังคมวัฒนธรรมที่มีอยู่ตั้งแต่อาจารย์ทำเรื่องลำปางศึกษาที่ดึงเอาความเป็นอาจารย์แบ่งภูมิของวัฒนธรรมออกมาหลากหลายภูมิแล้วก็มีภูมิหนึ่งที่เรื่องของภูมิปัญญา
ครับ ครับ
ซึ่งต้องอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่เรามองว่า มันไม่ใช่แค่ภูมิสมัยใหม่ มันก็จะมีกลุ่มที่ท่านเป็นผู้ทำงานเกษียณเป็นที่มีความรู้ที่เป็นศาสตร์สมัยใหม่ แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นศาสตร์ที่สั่งสมติดต่อต่อกันมา ท่านก็มีภูมิของท่าน เพราะพวกนี้เราจะต้องถูกถอดบทเรียนออกมาแล้วเราใช้วิธีการพูดคุยจนวันหนึ่งเนี่ยแล้วอาจารย์ทำลำปางศึกษาทำ
ครับ
local study เพื่อที่จะนำไปสู่เมืองแห่งการเรียนรู้
อ่า
เราต้องการให้เมืองทั้งเมืองเป็นเมืองที่ให้ทุกคนเรียนรู้ร่วมกันตรงไหนก็เรียนรู้ได้เหมือนที่เรามาคุยกันวัน
ครับ
ทุกวัยอย่างนี้
นี้ค่ะ
ครับ
นะคะค่ะ
ทุกวัยเพราะนั้นทำมาตั้งแต่ปี 64 จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราจะเห็นว่ามันเริ่มมีจุดที่คนนั่งพูดนั่งคุยแม้กระทั่งที่สวนดุสิตเองเราใช้ตรงนั้นเป็น learning space เป็นจุดที่จะ connect ทุกส่วนได้ เพราะนั้นจะเห็นว่างานตอนหลังๆที่อาจารย์ทำเนี่ยอาจารย์พร้อมที่จะเป็นพื้นที่ให้ทุกคนได้มาพูดมาคุยกันค่ะ
นั่นนะคะ
แล้วของผู้สูงอายุเนี่ยเราพอวันหนึ่งเราไปคุยเราก็จะเห็นว่าเอ้ยลำปางเรามีที่มาที่ไปยังไง
ครับ
แม้วันหนึ่งก็ต้องมาสร้างอัตลักษณ์ใหม่ของเมืองเนี่ยทุกคนว่าเอ๊ะถ้าเราจะสร้างอัตลักษณ์ใหม่ของเมืองของเดิมเรามีแล้วเรามีรถม้ามีเซรามิกมีหลายอย่างถ้าจะทำอะไรขึ้นมาอีกสักอย่างหนึ่งมุมของอัตลักษณ์อาจารย์มองว่าทุกคนต้องเห็นด้วย เพราะนั้นเราจะไม่ข้ามทุกวัยเด็กก็ยอมรับ คนทำงานคนที่กลางคนทำงานอยู่เขาก็เห็นว่าเฮ้ยมันสำคัญมันจำเป็นขณะผู้สูงอายุก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยภูมิเรามันถูกยอมรับถูก
กลางคนมากลาง
ครับ
ถ่ายทอดแล้วในที่สุดแล้วที่เราทำที่เห็นเป็นรูปธรรมแล้วสร้างรายได้แล้วเกิดกระบวนการสร้างงานจริงๆอันนี้ก็คือลำปางเมืองผ้าย้อมข้างซึ่งเราทำ13อำเภอกลุ่มที่ได้รับตรงเนี้ยคือเราใช้เชื่อมทุกกลุ่มเนาะ
ครับ
เชื่อมก็คือ
ค่ะ
เรามองว่าแม่ๆที่ทำงานอยู่ที่มีภูมิปัญญาท่านมีอยู่แต่เราจะทำยังไงให้เด็กรุ่นใหม่แล้วศาสตร์ใหม่เข้าไปเชื่อมกันอย่างเป็นระบบเพราะนั้นเราเลยใช้กระบวนการจัดการความรู้ทั้งระบบและสร้างเครือข่ายตอนนี้13อำเภอเราจะมีเครือข่ายผ้าย้อมข้างแล้วมีแม่ๆที่ถูกฟื้นขึ้นมาเพื่อที่จะมาทอผ้าข้างแล้วก็
ครับ
อืม
ถ่ายทอดภูมิปัญญาเดิมของท่านแล้วก็ทำให้ท่านมีรายได้ตอนนี้บางชุมชนเนี่ยคือกลับไปปลูกฝ้ายเองทำอะไรเองแล้วแม่ๆ
ครับ
อืม
ก็แบบ มีรายได้แล้วมีขยายเครือข่ายค่ะอันนี้ก็คือตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตอนนี้วันนี้เลยวันนี้ถ้าท่านมีโอกาสนะถือประชาสัมพันธ์ไปเลย <laughs> จัดงานดนตรี
ได้เลยค่ะ ค่ะ
อ๋อใช่
ประลองสล้อซอซึงซึ่งเราก็
ครับ
นี่เหมือนกันค่ะเราถือได้ความลับ
ทุกวัยเลยนะคะห้า
ทุกวัยเหมือนกันคืออยากเชื่อมทุกวัยแหละก็คือมาส่วนหนึ่งก็มาจากตั้งแต่ Learning City ก็คือแล้วก็ถ้ามูลนิธิสุกรีเจริญสุขเนี่ยท่านมาจัดออร์เคสตราที่ลำปางแล้วหลังจากนั้น
ค่ะ เรื่อง
ก็เห็นความเป็นลำปางที่มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนเรื่องของดนตรีท่านก็เลยส่งเสริมด้านดนตรีมาอย่างต่อเนื่องจนมีการ
ครับ
ปี64ที่มีการประลองสล้อซอซึงเนาะ
ครับ
ระดับปี65ประลองสล้อซอซึงค่ะใน
65 ค่ะกับ วงออร์เคสตรา
ของภาคเหนือเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นั้นผมไปร่วมงานด้วย
แล้วก็ปีนี้วันนี้ค่ะวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการประลอง ดนตรีของเยาวชนของภาคเหมือนกัน
โอ้ใช่ค่ะนั่นนะคะ
ค่ะท่านไปทำระดับประเทศก็คือคัดเลือกเพื่อไปแข่งขันระดับประเทศตอนนี้วันนี้คือที่ไร่ผดุงธรรมเนี่ยเป็นระดับภาคแต่วันที่7วันนี้ก็จะเป็นของลำปางก่อนที่แข่งกันเปิดโอกาสเวทีเล็กให้เด็กๆที่เขายังไม่พร้อมมีเวทีก่อน
ครับ ครับ
แล้ววันพรุ่งนี้เป็นสำหรับมืออาชีพที่ทุกภาค ไอ้
อ๋อพรุ่ง
อืม
ทุกจังหวัด
นี้ มารวมกันอ๋
มารวมกันเพื่อ
อืม
อ
แข่งขันเพราะว่าบางทีก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยถ้าจัดลำปางทำไมไม่เด็กลำปางไม่มีโอกาสก็เลยจัด2วันวันแรกก็คือเปิดพื้นที่ให้ลำปางเต็มที่วันที่2ก็คือเป็นงานระดับ
อืม
ภาคใครเก่งจากตรงนี้ก็เข้าเวทีนี้แต่ว่าคนที่ก็มีส่วนหนึ่งที่เขาสมัครไป
ก็
ครับ
เรียบร้อย
ที่อย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยก็เลยได้แชร์ในกลุ่มของเยาวชนถือว่าตัวเองก็อยู่ในเฟซที่แบบเยาวชนเห็นว่าเออแม่ไม่ต้องแบบไปเลยลูกไปรวมกลุ่มกันเข้าไปตรงนี้ตรงนี้
ใช่ แล้วตอนนี้ผู้สูงอายุก็อยู่ตรงนู้นเต็มเลย
ค่ะ
อะไรนะทั้งจอยซอ
ซอค่ะ
สะล้อซอซึงพ่อเชิญให้แม่แม่ก็ไปกันแล้วก็ ในกลุ่มของสพส ก็ สอนวันนั้นไปทำจะทำศูนย์เรียนรู้ผ้าย้อมข้างก็ไปมัดย้อม
ครับ
ให้แบบให้ทุกคนไปเวิร์กช็อปทำเองเลยมัดเองย้อมเองแล้วก็ซื้อกลับบ้าน
ให้ซื้อกลับบ้านเลย
ซื้อกลับบ้านแต่ถ้าเป็นท่าเทบุสวนศิลป์นี่ก็คือเอาผ้าเก่ามาย้อมใหม่นี่ฟรีก็คือเป็นบริการก็
ครับ
ของสวนดุสิตนี่นะคะ
ใครมีโอกาสก็แวะเข้าไปค่ะ
นี่ค่ะดีดีมากเลยที่อาจารย์พูดเนี่ยก็ถือว่าลำปางเรามีความพิเศษในการที่จะเป็นพื้นฐานนำร่องสังคมสูงวัยอย่างสร้างสรรค์นี่ตรงตั้งแต่อาจารย์พูดมาตั้งแต่แรก
ครับ
ตรงทุกอย่างเลยนะคะส่วนต่อไปเดี๋ยวท่านก็ถาม
ครับอาจารย์เนี่ยตรงนี้เราทำอย่างไรให้คนรุ่นใหม่เนี่ย ได้มีสังคมในทั่วไปเนี่ยที่มีคุณค่าอยู่ มา
มาร่วม
มาร่วมกับผู้สูงอายุลำปางเรา
เหมือนที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ค่ะว่าเราต้องมีกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นหรือกิจกรรมที่เชื่อมต่อและเขาเห็นมีครั้งหนึ่งที่อาจารย์ทำตลาดตรงที่มิวเซียมเนี่ยมีวันหนึ่งเด็กก็บอกว่าเฮ้ยอาจารย์ผมไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยไม่ใช่เด็กไม่ชอบนะ
ครับ ครับ
ชอบค่ะ
แต่บางครั้งเขาเข้าไม่ถึง
ครับ
แล้ววันนี้ทำยังไงให้เขาได้เข้าถึงได้มีกิจกรรมเหมือนที่ยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่เด็กบอกพอไปเล่านิทานให้คุณยายแล้วเรารู้สึกว่าคุณยายไม่ได้กลัวน่ากลัวเหมือนที่หนูคิดแล้วหนูมีความรู้สึกว่าแค่เราพูดไม่ตรงไม่ใช่ไม่ตรงกันแค่นี้เข้าใจเรื่องเดียวกันแต่ว่ามองคนละมุมแค่นั้นเองแต่ว่าจริงๆมันอยู่ด้วยกันได้
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มองถึงผู้สูงอายุว่าเฮ้ยอะไรที่เราเคยได้ทำได้ตอนเด็กมันก็ยังทำได้นะตอนเป็นผู้สูงอายุแล้วเราพอเราพูดถึงคาเฟ่พูดถึงร้านกาแฟเราก็จะนึกแต่เด็กวัยรุ่นเนาะ
ครับ ใช่
แต่ทำไมไม่มีคาเฟ่ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
แต่พอคาเฟ่ผู้สูงอายุไม่ใช่เข้าไปปุ๊บแล้วก็โอ๊ยมันแบบดูเศร้าหมองก็ยังเป็นผู้สูงอายุกันหมดแต่ตอนนี้เรากำลังทำค่ะเป็น
อ่า
จริงๆเป็น Vital คาเฟ่เป็นกาแฟวัยเก๋า
กาแฟไว้เก๋า
กาแฟวัยเก๋าก็ ตอนนี้ทางอบจ.ก็ มีเปิดพื้นที่ของที่ลานพระนเรศวรที่มีอาคารอยู่ตอนนี้มีการปรับปรุงเพื่อจะให้เป็นเกตเวย์ของลำปางแล้วตรงนั้นก็จะเอาส่วนหนึ่งที่ชูเข้าไปก็คือในส่วนของผู้สูงอายุในฐานะเมืองของเราที่เป็นเมืองผู้สูงอายุแต่ว่าทุกอย่างเชื่อมทุกวัย
ครับ ครับ ครับ
มีทั้งศูนย์เรียนรู้มีทั้งในส่วนของ OTOP ที่เป็นพรีเมียมและที่สำคัญคือมีคาเฟ่ที่เป็นร้านกาแฟแต่เป็นร้านกาแฟที่เด็กๆเข้าถึงได้แต่
ครับ อืม
ผู้สูงอายุหรือผู้ใหญ่เป็นผู้ชง เป็นบาริสต้าเพราะนั้นสวนดุสิตก็รับหน้าที่ในฐานะที่ปรึกษาในการวางระบบในการบริหารจัดการและก็ไป
ครับ
train เรื่องของการเป็นการชงกาแฟ
ครับ
นะเป็นการพัฒนาก็ถือเป็นการพัฒนาทักษะผู้สูงอายุแล้วก็ต่อยอดแล้วก็สร้างพื้นที่การเรียนรู้รูปแบบใหม่
ครับ
เพื่อให้เกิดความเชื่อมโยงถ้าตรงนี้ได้เนี่ยถือว่าเป็นอีก อาจจะเป็นแห่งแรก
ของ
ของลำปาง
ๆของ
ประเทศก็ได้
ประเทศก็ได้แต่เราไม่กล้านั่นของลำปางแน่นอน
<chuckles> ของประเทศ
ครับ
นะคะแล้วก็จะเชิญชวนทุกท่านไปแต่น่าจะเปิดตัวอีกหลายเดือนอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เราเลิกทำละ แล้วก็ วันนี้เราไปเปิดตัวที่ไร่ผดุงธรรม
ครับ
อ่าค่ะ
นะคะในงานดนตรีนี่แหละแล้วให้แม่ๆเขาไปทดลองขายตรงนั้นนะคะแล้วน่าจะเป็น25กรกฎาคมค่ะจะเปิดตัวที่
ครับ
ที่
ที่
ที่สมเด็จพระเนี่ยที่เกาะคานะคะ
ค่ะที่เกาะคาก็เชิญชวนไว้ก่อนนะจะได้
เปิดตัวนี่ทำเป็น
เปิดร้านเลยเปิดร้านเลย
เปิดขายเลยค่ะ ขายเลย
ทำเป็นพิธีสักหน่อย
แม่เขาเปิดแล้วมีกิจกรรมอีเวนต์เปิดตัวไอ้นี่เลย
ครับครับ
หนึ่ง แถมหนึ่งอย่างเงี้ยไหม <laughs> หนึ่ง
grand open house
ยี่
แถมหนึ่ง
grand open house grand open house
25 ก็พอนะอาจารย์นะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ เราก็จะเจอแม่ๆที่เราบอกว่านี่แหละคุณค่าที่มีอยู่ตัวของท่าน
ครับ
ก็วันนั้นได้คุยกับแม่ว่าแม่ถ้าแบบชงกาแฟมันก็ไม่ต่างจากแม่ทำกับข้าวนะแต่เพราะว่าพอเราตีบอกว่ากาแฟต้องเป็นของเด็กเราก็จะนึกไม่ออกแต่ถ้าเราบอกว่ามันเป็นของทุกคนน่ะเพราะนั้นแม่ก็เข้าใจได้มันไม่ได้ยุ่งยากแล้วแกบอกว่าหุยมันต้องมีเอสมันต้องมีเอสมีลาเต้มีนู่นเนี่ยก็เลยบอกแม่ว่าแม่เรานึกถึงเราตำน้ำพริกมา
ค่ะ มีแต่
ถ้าเราเริ่มแกงกันเราก็ พริกเกลือหอมห้าบ้านเฮาเนี่ย
พื้นฐาน
แล้วหลังจากมันพื้นฐานเพราะนั้นชงกาแฟก็เหมือนกันมันก็มีชงออกมาหนึ่งอัน
อืม
ที่มันเป็นไอเอสช็อตที่มันต้องเริ่มต้นหลังจากนั้นแม่เติมนมมันก็เป็นลาเต้แม่เติมไอ
อ่ะ ไอ้ครีมฟองฟอง
น้ำน่ะเติมน้ำขึ้นเยอะอีกหน่อยมันก็จะเป็นอเมริกาโน่ก็คุยได้แม่ว่าโอ้ถ้าอย่างนี้แม่โอเคเลย <laughs> แล้วหลังจากนั้นค่อยเข้าทฤษฎีอาจารย์ว่ามันจริงๆเรื่องการสื่อสารเรื่องการสื่อเข้าไปเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ฮะ
องค์ความรู้ของตะวันออกตะวันตกเนี่ยการจัดการความรู้มันต่างกัน
ครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
ของตะวันตกเนี่ยของฝรั่งเนี่ยเขาจะต้องจำเป็นบล็อกๆเป็นสูตรๆแต่บ้านเรานี่คือนี่อยู่ในอองอนี่เพราะหมายความว่ามันต้องเกิดจากประสบการณ์
ครับ
การเรียนรู้การอยู่ร่วมเพราะ
ใช่ค่ะ
ครับ
นั้นสมมุติว่าเราทำกับข้าวได้ทุกวันนี้เราไม่เคยจำสูตรอะไรได้เลยแต่เราจำได้ว่าแม่เราเคยบอกว่า เราต้องทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนใส่อะไรแล้วเราจำแม้กระทั่งที่อาจารย์เคยไปเล่าทุกทีทุกคนก็จะ
ใส่อะไรแต่อะไรค่ะ
happy กันทุกครั้งเลยบอกว่าเนี่ยเวลาการสอนเราทำกับข้าวเป็นทุกวันเนี่ยเริ่มต้นจากไหนแค่เอาน้ำใส่หม้อแกงก่อนเพราะนั่นคือสูตรที่แม่เราให้ทุกคนเหมือนกันเลย
ครับ
ไม่ได้สอนกันนะแต่ทุกครอบครัวเลยสิ่งแรกที่ให้ลูกทำก็คือ เอาน้ำใส่หม้อใส่หม้อแกงอันแรกก็คือใส่จะได้ น้องเอาน้ำใส่หม้อแกงกำเขาก็เอาน้ำไปใส่ปุ๊บโอ้ใส่หาปออย่างสุนัขนะอ๋อก็เลยบอกอย่างใส่นักอ๋อ ก็แกงพักไงเดี๋ยวน้ำมันจะออกอ๋อก็นึกอ๋อกะพอเห็นวันเขาแม่บอกเอาน้ำใส่หม้อแกงกำเนาะ เขาก็ใส่น้อยๆเขาก็กลัวเป็นดา
นักไป
ใส่หาปออย่างน้อยอ้าวอย่างใส่น้อยมึงแกงจีนนั่นจะเปื่อยได้จะไรเห็นกัน
เออ
มันถูกคิดแบบเป็นระบบ
ครับ
เพราะนั้นคนเมื่อก่อนบอกเฮ้ยอยู่จบป.4
อ่า
ทำไมคิดเป็นระบบได้อ๋อมันถูกสอนเป็นระบบไง
ประสบการณ์ด้วยนะอาจารย์นะ
ใช่เพราะหลังจากนั้นถามน้องเอาน้ำใส่หม้อแกงกำเราจะรีบไปทำไหมเราไม่รีบเราจะถามในเดียแม่แกงจีนไงแกงพัก
แกงอะไร แกงอะไร
แล้วเราก็จะทบทวนในหัวว่าเอ้ยแกงจีนใส่น้ำนักๆแกงพักใส่น้ำน้อยๆหลังจากนั้นจำได้ทั้งชีวิต
ครับ จำได้นะ
<laughs> นั่นนะคะ
พอถึงเวลาสูตรที่สองแกงตำน้ำพริก ใส่หยังแม่ฮือตอบจะอันนะตอบกูยางเหมือนกันเลยพริกเกลือหอมห้านั่นน่ะ แต่ถ้าพริกเกลือหอมห้านี่แกงอย่างก็ได้หมดแต่ถ้าจะให้แต่ถ้าจะหลังจากนั้นเอาถ้าแกงจีนใส่จะคล้ายใจคาเพิ่มใจนี่ใส่เม็ดนั่นเพิ่มใส่นั่นเพิ่มแล้วมันได้อย่างแกง
พื้นฐานเลยนะคะ
ได้
แคพอเริ่มน้ำพริกได้แล้วพอแกงผักที่มันผสมเข้าไปแกงแคได้อย่างหนึ่งก็แกงแคได้เป็น10อย่าง
ครับ
อะแกงไอ้อย่างที่แกงเหมือนกันของแกงหนูแกงอย่างพวกมันก็จะมีชุดของมันที่มันทำจริงๆมันคือ
จะเพิ่มอะไร
ครับ
mind map นะอาจารย์
อย่างเงี้ยนะคะ
มันสามารถทำเป็น mapping ได้เลยอันนี้คือวิธีคิดแบบคนตะวันออก
ครับ
ไม่ใช่ตะวันตก
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเราสอนแบบนี้มันจบวันนั้นบอกแม่ชงกาแฟแม่คิดแบบนี้เลยแล้วตอนนี้แม่ก็ชงกันได้หมดเลย
จริงๆแล้วถ้าฟังนะ
อาจารย์พูดอย่างนี้นะเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยเนาะ พวกเราเนี่ยกินข้าวนึ่งข้าวเหนียวเนาะแล้วมาพอ
อืม
จะมีข้าวเจ้าข้าวสวยเนาะ
เจ้า
กว่าจะหุงกันมาแล้วโอ้โหต้องแฉะบ้างแข็งบ้างอะไรบ้างนะ
อืม
แล้วถ้าเราไม่ทดลองทำมันก็ไม่ได้เนาะ
อืม
จนถึงปัจจุบันนี้เขาก็มีขีดมาให้นะว่า
ใช่
ข้าวเท่านี้น้ำเท่านี้
ใช่
แล้ว
แต่ถ้าไปอยู่กับคนใต้นี่ไม่ต้องมีขีดอะไรนะแล้วเขากะได้แบบว่าไม่ต้องหม้อหุงข้าวขนาดหม้อหุงไม่ต้องถึงหม้อเมื่อก่อนเขาต้องหม้อที่เช็ดน้ำใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วแบบเขาก็จะเก่งเขาเหมือนเราคนเหนือเรานึ่งข้าวเหนียวนี่แหละเราจะรู้เทคนิคของเราเอง
ไม่ต้องบอกเลยว่ามันค่ะ
ครับ
เลยว่าเอ้ยมันถูกสั่งสมมาไงว่าเฮ้ยถ้ามึงจะทำให้นุ่มมันต้องขนาดนี้ใช่ไหม
ความชำนาญค่ะ
เราต้องแช่ต้องเป็นห้องวันนี้ว่ามาข้าว แช่ข้าวให้ดีมันต้องมีเหลืออยู่ก้นนิดนึงเพื่อให้มันมีเชื้อ
เชื่อ
เพราะพรุ่งนี้เช้าอันนี้มันเป็นองค์ความรู้หมดเลยอาจารย์
ครับ
ค่ะนี่นะ
ก็ครับครับตรงนี้ก็อยากจะฝากนะครับผู้สูงอายุฟังอาจารย์ท่านอาจารย์ดร.ขวัญนภาพูดแล้วไอ้ที่มันยากๆเนี่ยถ้าเรา ทำเนาะ
ใช่
แล้วก็เราทำความเข้าใจกับมันอ่ะ มันจะประสบผลสำเร็จ
ใช่อาจารย์เชื่อว่าถ้าเราเห็นคุณค่าสิ่งที่เรามี
นะครับ
ใช่
เรา
ครับ
ค่ะเนี่ย
สามารถถ่ายทอดมันได้ทุกวันเนี่ยอาจารย์ไปไหนอาจารย์ไม่อายที่จะพูดเหนืออาจารย์ไม่อายที่จะเล่าว่าเป็นใครไม่อายที่จะเราทำกับข้าวเรากินแบบนี้เราทำแบบนี้
ครับ ครับ
เมื่อเราเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ เราก็จะไม่อายที่จะไปต่อแล้วมันจะเห็นคุณค่าในทุกสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเองหมดเลยว่าเฮ้ยอันนี้มันคือคุณค่าที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งถามว่าชีวิตเคยลำบากลำบากมากก็คือคุณค่าหนึ่งที่ทำให้เรามีอยู่ทุกวันนี้อาจารย์ว่าถ้าทำให้คนสามารถเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตอะแล้วเราจะอยู่ในสังคมได้ถ้าถามว่าแก่แก่แล้วไงอะ
เก๋า
ไม่ใช่พอแก่แก่แล้วปุ๊บ
<laughs> แก่แล้วแก่เลย
ต้องทิ้งทุกสิ่งอย่างแต่แก่นะเด็กถึงบอกไงว่าอีก4
ครับ
ปีแก่บอกไม่แก่นะ เพราะนั้นช่วงนี้นะรีบแต่งตัว
<laughs> ไม่ใช่ว่าแก่แก่แล้วนอนแล้วตอนนี้ตัวเอง68
ใช่ ใช
อาจารย์เจริญ 71เราไม่ยอมแก่ค่ะ
่ ไม่ได้ ไม่แก่เพราะว่า
เรายังมีคุณค่าของตัวเราอยู่
ใช่
คือจริงๆแล้วผู้สูงอายุนะผมฝากนิดนะว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยถ้าเราอยู่กับบ้านนะติดบ้านอย่างเดียวนะโอกาสติดเตียงไว
ตอนนี้อาจารย์
ให้ติดสังคม
มีโปรเจกต์หนึ่งนะที่แบบเป็นโปรเจกต์แบบ ตั้งใจที่จะทำแล้วก็เชิญชวนผ่านที่นี่เลยค่ะว่า
อาจารย์เล็กก็เป็น
อยากทำเรื่องของ Human Library คือเป็นห้องสมุดมนุษย์อ่ะกำลังมองว่าคนทุกคนเนี่ยมีคุณค่าแต่สิ่งที่มันหาไม่ได้คือตอนนี้ไม่มีใครดึงคุณค่าออกมาให้คน
อืม
ใช่ค่ะนั่น
เห็น ตอนนี้เราเลยใช้กระบวนการว่าอย่างกระบวนการจัดการความรู้เราจะทำยังไง เราอยากได้แบบจิตอาสาหรืออาสาสมัครก่อนว่า
ครับ
คือ เราอยากจะถอดบทเรียนคนแต่ละท่านที่มีองค์ความรู้ของตัวเองอ่ะบางท่านเคยทำงานด้านนี้และเชี่ยวชาญด้านนี้บางท่านเก่งด้านนี้อย่างเงี้ยแล้วเราก็มาถอดเราจะทำเหมือนปกหนังสือให้เลยว่าคนเนี้ยเก่งด้านนี้ถ้าใครอยากรู้เรื่องนี้ไปหาคนนี้นะแต่เราจะทำเป็นแบบแพลตฟอร์มที่เป็นเหมือน
ครับ
ที่สามารถเข้าจองได้
อืมเข้าใจ
แล้วเราอยากให้เมืองคุยกันยังไงคุยกันโดยการที่ให้
ครับผม
ถ้าใครมาเนี่ยเขาจะมีตรงที่สวนดุสิตเป็น connect เนาะแล้วก็จะบอกว่าเฮ้ยวันนี้อยากรู้เรื่องนี้อ๋อเรามีเครือข่ายที่รู้นี่อยู่แต่เราจะต้องขอข้อมูลเบื้องต้นจากแม่ว่าแม่ขอมีชั่วโมงอาสาสมมติอาทิตย์ละ1
ครับ
ชั่วโมงเจอกันที่นี่หรือไปเจอกันที่ไวท์ทอหรือไปเจอกันที่สวนดุสิตหรือไปเจอกันที่วัดอะไรได้หมดแต่ว่าวันนี้อยากคุยกับท่านเนี้ยแล้วท่านก็จะให้เวลาอาทิตย์ละ1
ครับ ครับ ครับ
ชั่วโมง
ครับ
เด็กหรือใครคนไหนอยากคุยก็มาได้เลยอันนี้คือเป้าหมายที่จะทำเรื่องของตัว Human Library ค่ะ
โอ้วันนี้ได้รับความรู้มากมายจากท่านอาจารย์คงจะต้องมีภาค2นะคะแต่วันนี้ก็หมดเวลาหมดค่ะแต่ก่อนจะจบรายการทางชมรมผู้สูงอายุลำปางโรงพยาบาลลำปาง
ครับ
ขอขอบคุณนะคะ ท่านผอ.เจ้าหน้าที่สวท.ทุกท่านที่ได้อำนวยความสะดวกต่อการจัดรายการด้วยดีเสมอมาและก็ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะก็ขอให้ท่านมีความสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่แข็งแรงและก่อนจบรายการนะคะถ้าท่านสนใจ ที่ อยากจะติดต่อหรืออยากจะสอบถามอาจารย์ ก็โทรมาได้ที่เบอร์โทรของสวท 054-224-556 นะคะ หลังจากจบรายการ หรือจะติดต่อมาทางฝ่ายประชาสัมพันธ์
จ้ะอาจารย์ได้เลยค่ะ
081-882-4517 นะคะ
4917
ค่ะ วันนี้ก็ผู้ดำเนินรายการแล้วก็ท่านประธานชมรมผู้สูงอายุและท่านวิทยากร
ครับผม
ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวตามไปที่ไร่ผดุงธรรมนะคะ
ค่ะเตือนตาม
แม่แม่รออยู่
ไป